Yo what's up YouTube สวัสดีครับ กลับมาเจออีกแล้วเนาะนี้นะครับผมอยากจะ relax หรือว่าเป็น vlog หนึ่งวันทำอะไรบ้างช่วงยิมปิด ตอนนี้ผมมา นั่งชายหาดแถวบ้านนะครับ ชิลๆเพื่อที่จะ relax หรือว่าแบบผ่อนคลายให้สมองมันโล่ง มานั่งดูทะเลมานั่งตากลมมานั่งอะไรรู้สึกแย่เนาะเพราะว่า ผู้ติดเชื้อตอนนี้ก็ปาไปเกือบ สองหมื่น กว่าแล้วอะซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจเหมือนกันนะครับตอนนี้ที่เราทำได้ก็คือต้องระวังตัวเองนะครับไปไหนมาไหนก็ต้องระวังใส่แมสอยู่ตลอดนะช่วงนี้ผมเห็นหลายๆคนเริ่มได้ฉีดวัคซีนแล้วเนาะผมก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาเป็นเข็มแรกนะครับเป็นยี่ห้อชิโนฟาร์มเดี๋ยวผมว่าผมจะนั่ง relax ตรงชายหาดนี้ประมาณสักพักหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ relax สมอง relax อะไรทุกๆอย่างฟังเสียงลมฟังเสียงอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งให้ให้ร่างกายมัน recovery แล้วก็สดชื่น หน่อยนะครับเพราะว่ารู้สึกเครียดกับหลายๆอย่างฟิตเนสก็ไม่ได้เข้าปิดไปแล้วประมาณสองสัปดาห์ยังไม่รู้ว่าจะได้เปิดอีกเมื่อไหร่นะครับ นี่นะครับเข้ามาอยู่ในร้านที่เป็นร้านของเพื่อนผมเพื่อนโอมคนนี้นะจ๊ะ นี่แล้วก็เพื่อนปูน ถามก่อนดีกว่าว่าอันนี้ชื่อว่าร้านอะไร
นี่เลยครับตามป้าย On Top Cafe and Bar เป็นร้านคาเฟ่ ผสมผสานกับบาร์ไปด้วย คือตอนกลางวันจะเปิดเป็นคาเฟ่แล้วตอนกลางคืนจะเปิดเป็นบาร์
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ก็ลดลงไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับประมาณ
อ๋อ
ตัวคาเฟ่เนี่ยจะสมบูรณ์แล้วเหลือฝั่งครัวแล้วก็ภายนอกอีกหน่อยนึง
จริงๆที่ตรงเนี้ยเคยถ่ายไปแล้วในคลิปนู้นเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับตอนนั้นคือมารดน้ำต้นไม้กับเพื่อนที่ชื่อมะเดี่ยว ตอนนั้นยังเป็นแบบ หลุมหรือว่ายังเป็นพื้นปกติไปเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ เจ๋งอะเจ๋งอะ
เดี๋ยวพาไปดู
ร้านตรงนี้เนี่ยครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ้นส่วนของเพื่อนที่ตั้งใจทำ ร้านกันขึ้นมาตอนแรกแค่อยากจะทำเป็นแบบร้าน กินเหล้าเฉยๆกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยแต่ด้วย scope แม่งกว้างขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ detail รายละเอียดต่างๆ up ขึ้นมาแล้วก็ร้านแบบ work ขึ้นมาเดี๋ยวไปถามเพื่อนของผมที่ทำมาดีกว่าว่าสไตล์ร้านเป็นยังไงนะครับ
ก็คอนเซปต์เราตั้งใจว่าจะให้มันออกแนวมาเป็นบาหลีแล้วก็ beach นะครับก็คือเป็นสไตล์ที่พวกเราชอบนะครับ
อืม ตั้งใจทำมาร้านนี้
ตั้งใจว่างาน <laughs> บริษัทครับ
เดี๋ยวเอาไว้ให้ร้านมันเป็นรูปเป็นร่างนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับถือว่าทำเร็วมากๆนะร้านอันนี้ทำสร้างขึ้นมา ประมาณเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนนะครับก็มีกำหนดว่าจะเปิดอีกประมาณ เดือนหน้านะครับก็เดี๋ยว มาดูร้าน เป็นร้านชิลแห่งใหม่น่าจะเป็นร้านกาแฟหรือว่าร้านที่ผมมานั่งกินเป็นหลักเลยนะครับร้านนี้นะชื่อว่า On Top นะครับ
Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take the dive. Night's only begun, don't you think we're done? Don't you think we're done? Don't you think we're done?
เฮ้ย ตอนนี้ขับรถเข้ามาวิ่งเล่นในแถวแถวหมู่บ้าน แล้วก็เป็นที่ที่ผมมาซ้อมยิมประจำนะครับ ซึ่งขับรถผ่านแล้วก็นึกแบบเอออยากซ้อมอะอะไรเงี้ยก็เลยขับมาผ่านเผื่อยิมจะมีประกาศติดปงติดป้ายว่าแบบเปิดตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะจะได้มาอ่านว่าเดี๋ยวถ้ามันซ้อมไม่ได้จริงๆภายในสองอาทิตย์นี้ก็อาจจะต้องไป cardio หรือว่าวิ่งอย่างที่ได้เคยได้ทำคลิปไปว่าเราต้องวิ่งแบบไหนยังไงนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับว่ายิมจะเปิดตอนไหนยังไงนะครับว่าคร่าวๆปิดไปน่าจะมาสองสัปดาห์ได้นะแต่มาที่เนี่ยเห็นคนวิ่งเยอะมากเลยนะครับ แล้วอยากวิ่งมากๆเดี๋ยวไปนัดเจสันมาวิ่งที่นี่กันดีกว่านะครับเพราะว่าคนออกกำลังกายเยอะมากนะครับที่นี่เป็นผู้สูงอายุด้วยแล้วก็วัยรุ่นที่แบบ เป็นนักวิ่งออกวิ่งที่นี่เยอะมากนะครับเห็นแบบขับผ่านนี่แบบโหเยอะพอสมควรเลยถ้าไม่ได้ซ้อมฟิตเนสจริงๆก็ต้อง cardio อยู่ตลอดแล้วก็ควบคุมอาหารด้วยกำลังจะ lean กำลังจะอยาก lean กำลังจะยิมมาปิดสักก้อนโคตรเซ็งเลย ป่ะเดี๋ยว ไปธุระทำนู่นทำนี่ต่อที่บ้านนะครับยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะ มีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับเกี่ยวกับ vlog ช่วงที่ไม่ได้เข้ายิมแต่ก็พยายามจะอัดคลิปทำนู่นทำนี่หรือว่ามีคอนเทนต์อะไรอยากให้ทำอะไร นะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวถ้าว่างหรือว่าทำได้ก็จะมาทำกันละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ช่องนะครับ ถึงแม้ว่ายิมจะปิดก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับพยายามจะทำคอนเทนต์อื่นๆมาทดแทนนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you next video บ๊ายบาย